ซัมซุงเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ Galaxy Z Flip 6 และ Galaxy Z Fold 6 สัมผัสประสบการณ์ใหม่ชีวิตที่ง่ายและเหนือไปอีกขั้น Galaxy Z Fold 6 มาพร้อม Galaxy AI ใหม่ Sketch to Image เติมวัตถุลงบนภาพถ่ายง่ายๆ ทรงพลังกว่าที่เคย ร่างข้อความเอกสารทันใจภายใน 1 นาที หน้าจอใหญ่ 7.6 นิ้ว ดูคอนเทนต์สะใจใหญ่เต็มตา จอใหญ่ที่พกพาไปได้ทุกที่ ใช้งานได้หลายแอปพร้อมกัน ตอบโจทย์ทั้งทำงานและการใช้งานในชีวิตประจำวัน น้ำหนักเบาลงและบางขึ้น ให้ความรู้สึกเหมือนกับถือ S24 Ultra โดดเด่นในสไตล์คุณกับ Galaxy Z Flip 6 กระทัดรัดพกพาง่าย มาพร้อม Galaxy AI Portrait Studio สนุกกับ AI เปลี่ยนภาพคุณได้ทั้ง 4 สไตล์ สนุกกับการตกแต่งหน้าจอ Wallpaper ที่เคลื่อนไหวตามท่าทาง แบตใหญ่ขึ้น ใช้ได้นานตลอดทั้งวัน มาสัมผัสประสบการณ์ใหม่กับ Samsung Galaxy Z Flip 6 และ Galaxy Z Fold 6 กันได้แล้ว ที่ Jaymart ทุกสาขาหรือ jmartstore.com